สำหรับการเปิดโครงการ TAT Travel Tech Startup 2024 ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดรับสมัครนะคะ ผู้ประกอบการ Tech Startup นะคะ ที่มีการดำเนินธุรกิจอยู่ในปัจจุบัน และมีความคิดสร้างสรรค์ที่ต้องการต่อยอดพัฒนานวัตกรรมแพลตฟอร์มใหม่ๆนะคะ เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะมาสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยนะคะ ให้กับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมไทยนะคะ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพนะคะ เพิ่มการขีดความแข่งขันนะคะของนักท่องเที่ยวให้กับผู้ประกอบการเพื่อให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะ มาเที่ยวในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการ Tech Startup เองไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ไหนนะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาสมัครนะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดได้ในโครงการผ่านหน้า Page Facebook นะคะ TAT Travel Tech Thailand นะคะ แล้วก็หน้าเว็บไซต์ tatstartup.com นะคะ เพราะว่าทุกท่านนะคะที่มีตัวธุรกิจอยู่แล้วนะคะ แล้วคิดว่าธุรกิจของท่านสามารถตอบโจทย์ในการดำเนินธุรกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ ก็ท่านสามารถพัฒนานวัตกรรมหรือแพลตฟอร์มที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เข้ามาร่วมในโครงการนี้ได้ คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ ท่านจะต้องมีธุรกิจมาแล้วนะคะ ไม่น้อยกว่า 2 ปีนะคะสำหรับการดำเนินงาน แล้วก็สมัครเข้าร่วมเป็น มีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็จะมาเดี่ยวหรือมากลุ่มก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ทางด้านของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเองต้องการ การเปลี่ยนแปลงในการที่จะทำให้มูลค่าเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับจำนวนผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวลดน้อยลงก็จริงนะครับแต่ว่าต่อหัวเราก็อาจจะต้องมีการใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วยนะครับ Tech Startup ที่เป็น Travel Tech Startup เองเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะมาช่วยให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถ transform ตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวในลักษณะของที่เป็นเชิงสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือการใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น AI เองก็ตามเข้ามาช่วยทำให้การให้บริการกับทางด้านผู้นักท่องเที่ยวต่างๆดีมากยิ่งขึ้นได้ครับ จริงๆ NIA ก็เข้ามาช่วยส่งเสริมการต่อยอดได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเข้ามาร่วมแข่งขันครั้งนี้แล้วก็สามารถจะ ไปขอรับการสนับสนุนทุนจาก NIA ต่อไปได้เหมือนกัน
จริงๆ depa เองก็มี ส่วนร่วมในโครงการในการพัฒนาโครงการนี้ร่วมกับทั้งททททั้ง NIA แล้วก็ธนาคาร SME นะคะแต่ว่าโดยที่ พัฒนาทั้ง ตัวในการโครงสร้างของการประกวดของการ training นะคะแล้วก็รวมไปถึง คำแนะนำเรื่องการต่อยอดในอนาคตได้นะคะแล้วก็หลังจากเช่นกันค่ะเหมือน NIA เลยก็คือในการเข้าโครงการมานี้แหละโครงการนี้แล้วเนี่ยก็สามารถขอรับการสนับสนุนจาก depa ในลักษณะของเป็นเรื่องเงินทุนได้เหมือนกันนะคะเป็นการร่วมลงทุนระหว่าง depa กับสตาร์ทอัพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็ นอกจากนี้ก็สามารถเข้ามาอยู่ใน ecosystem ของ depa ได้หลังจากถ้าเกิดสมัครเข้ามานะคะ
ทาง SME D Bank ที่เข้ามาช่วยโครงการนี้ค่ะก็เข้ามาช่วยพัฒนาผู้ประกอบการในการที่จะทำ แผนธุรกิจให้ดียิ่งขึ้น การที่เข้าใจเรื่องของการวางแผนเรื่องการเงินต่างๆ ที่จะเข้ามาว่าถ้าจะลงทุนให้ยั่งยืนจะต้องทำยังไงในส่วนนี้ค่ะ นอกเหนือจากที่โครงการนี้ค่ะจะสามารถต่อยอดมาในส่วนของธนาคารได้ในการที่จะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน ไม่ว่าจะเป็น Green Finance ต่างๆ ที่จะสามารถที่จะมีการลงทุนในระยะยาว แล้วก็สามารถที่จะสร้าง value ให้กับประเทศไทยได้ค่ะ
เราคาดหวังว่าการพัฒนา Travel Tech Startup น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่จะมาช่วยสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็ต่อยอดการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ และจากโครงการนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ททท.ที่จะผลักดัน แต่ยังมีอีกหลาย ๆ หน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทาง NIA ทาง depa นะคะ รวมถึงแหล่งทุนต่างๆ จาก SME D Bank นะคะ ก็จะมาช่วยกันบ่มเพาะตัวผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะคะ ให้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมอัจฉริยะหรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะได้มาตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็สร้างความเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ